ตั้งนานเนี่ยฮัลโหลค่ะวันนี้ก็อยู่กับ PloyiinG อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็จะให้มาเป็นของวาเลนไทน์ถึงแม้ว่าจะอาจจะล่าช้าไป1วันเพราะว่าเจ้าของคลิปเองมันอาจจะขี้เกียจตัดไง มันอาจจะเป็นอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ feel อาจจะแบบ bad โคตร bad วาเลนไทน์แม่งก็เลยไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำกล่องทั้งหมดให้คนในเซิร์ฟ ซึ่งอันนี้ก็รวบรวม shulker shell มาได้พอสมควรแล้ว เราจะทำมาสัก8กล่องไปก่อนปึ๊บ แล้วก็เอา8กล่องทั้งหมดเนี่ยย้อมสี สีอะไรดีวะ สีบัว ก็เตรียมของมาแล้วยังไปถามเขาอีก โอเค เดี๋ยวเราย้อมเป็นสีชมพูไปก่อนก็ได้เนาะ สีชมพูชึบ ย้อมมาแล้วได้8กล่อง ซึ่ง เรา เดี๋ยวเรามานึกดูก่อน ในเซิร์ฟเรามีใครบ้าง อันนี้คือก๊อปมาเป็น pattern ให้แล้ว มีลุง แล้วก็มีพี่ทู พี่ทรู โอเค ตอนนี้คือเผาไอ้เจ้าอิฐมาเสร็จแล้วเรียบร้อย สิ่งที่ขาดก็คือ อันนี้ไม่รู้ว่ากล่องให้ครบหรือเปล่านะ มีของใครมีลุงพี่ทู อ๋อ ขาดคนนึงนี่หว่า ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก2กล่องก็ เดี๋ยวดู เนี่ยไม่ยังไม่รู้นะว่าขาดใคร แต่เดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวก็คงรู้เองอะ ซึ่งแต่ละบ้านมันก็อยู่แยกกันไปตามซอยแต่ละซอยไง เดี๋ยวเราต้องไปซื้อดอกทิวลิปจากร้านของใครวะ ลืมละร้านของใครก็ไม่รู้ อ๋อ รู้แล้วว่าลืมใคร ลืมแม้กระทั่งชื่อร้าน ลืมมันเป็นเหลือลักกี้นี่หว่า ใช่ใช่ มีลักกี้อีกคนนึง โอ้โห เราลืมไปได้ไงวะเนี่ย โอเค เรามาร้านลักกี้แล้วใช่ไหม ดอกทิวลิปขายครึ่ง stack ต่อ1 diamond โอเค เรายังไม่ได้หยิบ diamond เลย <laughs> แม่งหยิบดอกไม้มาละ จึ๊บ นี่ โอเค เก็บไป มานี่มา ปึ๊บ ขอบคุณ ไปแล้ว let's go แล้วก็ขาดใครอีกไม่รู้อ่ะ รู้สึกน่าจะมีคนเพิ่มนะ เดี๋ยวเราครึ่ง stack ดีวะ ซื้อให้เต็ม stack ไปเลยดีกว่า เท่านี้เราก็จะเหลือแต่การจัดพวกกระเป๋าใช่ไหมอ๋อ ใช่ โอ้โห ขาดคนนึง ขาดคนนี้ไปได้ไงเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าเซิร์ฟก็เหอะ โอ้โห นี่คือคนทั้งหมดที่เราจะให้เหรอเนี่ย กี่คนเนี่ย 10 15 คน โอ้ เยอะมาก โห เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวค่อยแยกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามานั่งจัดกระเป๋าดีกว่า รูปแบบกับ กระเป๋า เรียกกระเป๋า รูปแบบกล่องที่เราจะจัดก็คือเราจะมีเพชรทั้งหมด 2 เม็ด แล้วก็ Emerald 2 อันต่อกล่อง ใช่ไหม แล้วก็มีดอกหนึ่งดอกอะไรงี้ จะจัดยังไงดี อย่างนี้ อย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็วางเหมือนให้ไปปลูกต้นไม้สินะ ต้องมีทองไหม <laughs> ได้เหรอ นี่เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีของต้นไม้ เราจะเอาบนบล็อกมาไว้ตรงนี้ ทองไว้อย่างนี้ น่าจะ ได้อยู่ละมั้ง อันนี้ไม่น่าใช้หรอกเก็บไป เอาดอกไม้นี่ออกมา ส่วนอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ตอนไปวาง นี่อย่างนี้ โห ถ้าเราวางอย่างนี้ให้หมดทุกคนแม่งก็ไอ้นี่ตายกันพอดี คือกะจะวางแบบลักษณะอย่างนี้ไง ส่วนไอเอมเมอรัลเนี่ยมันเยอะ ก็อาจจะวางอย่างนี้ก็ได้ น่าจะได้อยู่นะ นี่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 อย่างนี้ นี่เราต้องให้เห็นดอกไม้แบบเด่นๆกันหน่อย <laughs> นี่แหละมันคือดอกกุหลาบเว้ย เนี่ยแล้วเราก็จะวางอย่างนี้ให้เหมือนกันทุกกล่องเลย อ๋อ ไงล่ะ โคตรแจ่ม นี่เป็นตัวอย่างไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือสิ่งที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็คือเหลือบล็อกเพชรอยู่แค่4 ส่วนอันนี้คือเติมเข้ามาชุดหนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากมันไม่พอ เดี๋ยวใส่เอาไว้ในนี้ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ดูของแล้วอัน รูปแบบง่ายๆ รูปแบบเลยนะ มันจะเป็นหน้าตาเนี่ย แบบเนี้ย หมดทุกอันก็คือจะให้บล็อกกระดูกไว้ทั้งหมด1ชุด คือถามว่าให้ไปทำไม เอาไว้ปลูกดอกไม้ ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก โอเค เราไปตามบ้านกันเลยดีกว่า ฮะ มาถึงบ้านมาโซแล้ว แล้วของมาโซอยู่ไหนเนี่ย มาโซ หายากเหลือเกิน น่าจะมีให้ search เนาะ นี่ไงมาโซ โอ้โห กล่องของขวัญ ที่เราวางไว้ตอนแรกยังไม่เปิดเลย กล่องใหม่วาเลนไทน์มาซะละ ดูเพชรที่สะสมมา1ชุดหายไปเลย60 อัน ไม่ตายเถอะ อันนี้ของ Merry Christmas จากทุกคนที่มารวมกัน อันนี้ของเรา แล้วก็อันนี้ก็ของเราอีก สุดยอดมาโซ นี่กะสะสมทีเดียว เอาทีเดียวใช่ไหม อ่ะ นี่คือบ้านแม็ก บ้านแม็กยังทำไม่เสร็จ มีตลาดแม็ก บ้านแม็ก portal แม็ก แล้วก็วางของให้แม็ก โอเค กลับบ้าน บางครั้งก็คิดว่าบ้านปัดนี่ก็อยู่ไกลกว่าเพื่อนเขาเกินไป นี่คือการรีวิวแบบเร็วๆ อันนี้คือเป็น portal พอออกมาเสร็จปุ๊บก็วิ่งไปตามทาง แล้วก็พอมาสุดปลายทางก็จะเจอบ้านปัด ก็แค่นั้นแหละ เนี่ยคือบ้านปัด บ้านที่เลียนแบบมาจากการ์ตูนเรื่องเรื่องหนึ่ง Avenger Time มั้ง น่าจะใช่นะ โอเค ซึ่งเราจะวางไว้ตรงทางเดินละกัน ไว้ตรงนี้ อ๋อ รู้แล้วว่าเราลืมอะไร เราลืมวางดอกไม้ วางข้างบนไม่ได้ คือต้องวางไว้อย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ก็ได้ ไปดีกว่า เปลี่ยนใจมาไว้อยู่ข้างๆกับกล่องคริสต์มาสอันเก่าแล้วกัน เผื่อกองกันอยู่เยอะๆแล้วจะเห็นบ้างจะได้หยิบไป มาบ้านแม็กเอาดอกไม้มาวางแล้วนะ ไม่ต้องทวงนะว่ายังไม่ได้วางบ้านแม็กอะ ชึบ อ้าว แปะกำแพง แล้วเสร็จแล้วก็วางบ้านมาโซเรียบร้อยแล้วด้วย ลักษณะพื้นที่บ้านก็เป็นเกาะที่เห็นนั่นแหละ ทางซะเรียบเลย โอเค เรามาถึงตาบ้านอาร์มกันแล้ว ซึ่ง โอ้โห ชักเกอร์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้บ้านมันกว้างมาก นี่ ยึดพื้นที่นี้หมดเลยใช่ไหมอันนี้ของอาร์มใช่ไหม โอเค แค่ได้ละ ไปละ ไม่พาทัวร์ด้วย เพราะแม่งใหญ่เกิน กลับบ้าน สวัสดีเหล่านกแก้วทั้งหลาย นี่จ๊ะ เด็กๆ เราลืมของบ้านเจ้ไปเลยนี่หว่า ดีนะเอาของมาด้วย โห ไม่งั้นนี่ต้องกลับไปคราฟใหม่นี่ยุ่งกว่าเดิมอีก ก็ยังดี ติดของมา โอเค ของนี่ก็ครบนะ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ดอกไม้คงต้องวางไว้ตรงนี้ว่ะ เอ๊ะ เนี่ยแหละ โอ้เจ้ หนูขอโทษที่หนูลืม หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจจะลืมเจ้ ของที่เหลือ โอเค เก็บมาแล้ว ไป โกโก้บ้านถัดไป ซึ่งตรงคืออาณาเขตเจ้มันใหญ่เกินที่จะรีวิวดังนั้นกลับดีกว่า ไม่อยู่ อู้ ลักกี้ปูทางแล้วนี่นา ไม่รู้ว่าบ้านมันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ก็น่าจะยังอยู่ที่เดิมหรือมั้ง คงไม่อะไรแตกต่างตรงมากหรอกมั้ง อย่างลักกี้ โห แม่งไปสร้างทุกที่อยู่แล้ว โอ้โห กว่าจะหาของของลักกี้เจอ อ่ะ โอเค คือเท่ากับว่าเราใช้เพชรแล้วก็ทองไปทั้งหมดอย่างละชุดเลยเหรอ เราใช้เพชรเยอะขนาดนั้นเลยนะ ไม่เป็นไร ถือว่ากระจายรายได้แล้วกันเนาะ อย่างน้อยก็ไม่มีการเรียกเก็บภาษี โทษ อ๋อ ช่องสีฟ้ายังเหลืออีกคนนึงนี่นา จะเหลือของ เจ้าโจ๊กจ็อกกี้น่าจะอยู่ทางนี้ ซึ่งมัน AFK อยู่ก็อาจจะเห็นเราก็ได้มั้ง อ้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทางด้วยมีทางทำอะไรเนี่ยจะล่วงลงข้างทางปะวะ น่ากลัวทางมันน่ากลัวมากเลย โอเคมาถึงบ้านมันแล้วมันก็ยังเป็นบ้านต้นไม้เหมือนเดิมเว้ย ไม่คิดจะเอาออกจริงเด็ โห รกไปด้วยต้นไม้ ไหนวะของโจ๊กนี่ของโจ๊กอยู่นี่ วางผิดอีกให้ตายเถอะ ชึบชึบ ตานี้ได้ไม่เสียเวลาจัดของเพราะจัดมาก่อนหน้านั้นแล้วสุดยอดปะล่ะ บอกเลย easy โหเต็มไปด้วยหัวเฮ้ยหัวนี่ว่า เฮ้ย เอาเหลือเศษซากอีก โอ้โหนี่คือบ้านพี่โซติด speed ซะด้วย ไหนของพี่โซ ชึบนี่ของพี่โซ วางไว้ตรงหน้าบ้านพี่เขาเนี่ยง่ายดิ นี่โอเคกลับบ้าน ก็ไม่มีอะไรบ้างหรอกมีบ้านมีฟาร์มมีทานน้ำแข็งนู่นนี่นั่น blah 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 ก็ทั่วไปอ่ะ กลับบ้านณตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของพี่ไอซ์สินะ จุกโปะยังอยู่เลย โห ชื่อพี่ไอซ์ วางไว้สักตรงนี้ก็ได้ ง่ายดิ ไป กลับ ง่ายๆสุด easy บ้านพี่ไอซ์อยู่ติด spawn ดังนั้นเดี๋ยวเราแวะไปตรง spawn โอ้นี่เราแวะมาตรงกลาง เป็นจุดของสองคน เป็นของนุ้ย อันนี้ของพี่ฮู้อันนี้ของนุ้ย และ ของพี่ฮู้อยู่ตรงนี้ วางดอกไม้ไม่ได้ ไว้ตรงนี้ก็ได้อ้าวไม่ใช่ นี่ โอ้โห easy นี่นุ้ยกับของพี่ฮู้โอเคอยู่คู่กัน เอ๊ะ อ้าวของพี่พีท เอาแล้วนุ้ยอยู่ เอ๊ะเราไม่มีของคนนี้นี่หว่า เอ้า ยังไม่มีบ้านแน่นอนใช่ไหมงั้นบ้านนุ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่ไม่รู้จริง งั้นฝากของไว้ตรงกลางก่อนก็ได้นะส่วนของพี่พีทนี่ โหของ โอเค วางให้แล้วนะอันนี้คือของพี่พีท ลืมคนนี้ไปได้ไงเนี่ยเขายังไม่มีบ้านใช่ไหม เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเนาะ อันนี้ก็บ้านเฟรชของเฟรชอยู่ตรงนี้ แล้วก็วางกับมุ้ย ไป กลับเหลือใครอีกเนี่ยอารีนาอยู่ทางที่ไปทางเดียวกันกับเฟรชดังนั้นต้องเลยไปนิดนึงอารีนานี่อยู่เป็นเมืองเห็ด งั้นเดี๋ยวเราเอาของไปไว้ตรงนู้นดีกว่านี่ตรงระหว่างสะพานแถวนี้เลย ไหนกล่องของอารีนาวะอยู่นี่ ไว้ตรงนี้แล้วก็วางดอกไม้นี่ไง ลงมาไหว้กับหัว เล่นไอเทมด้วย โอ้ตายแล้ว แต่ละตัวประหลาดทั้งนั้นเลยในเซิร์ฟ พี่ทูเขาอยู่ในเซิร์ฟ แต่เขาอยู่ส่วนไหนของเซิร์ฟก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเอาของมาวางไว้ตรงนี้ นี่ แล้วก็รีบชิงกลับอย่างไว ไปดีกว่า อ๋อ อีกสองหลัง อันนี้ก็เป็นบ้านของมิเงะหรือเรียกอีกชื่อว่าปอนปันนั่นแหละ เชิบ เอาแมรี่เอ็กซ์มายังอยู่ เรียกได้ว่าเป็นราชอาณาจักรแห่งทะเลทรายเลยก็ว่าได้ว่าแม่งยึดที่ทะเลทรายหมดเลยดูดิ มี เรียกมีเมืองมี tower นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ ขี้เกียจดูปล่อยไว้แค่นี้แหละ บ้านนางบอกว่านางจะไม่เอาออก นี่ก็คือบ้านลุงโผล่มาก็เห็นของสวยเลย เฮ้ย น่ารัก ก็ยังอยู่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างๆใช่ไหม ดังนั้นเราจะวางนี่ valentine ให้ลุง เชิบ โอเค แล้วก็ ไม่มีแล้วละกลับบ้าน ก็เนื่องจากที่นี่เป็นสวนสาธารณะบลาบลาบลาอะไรก็รู้เต็มไปหมด เห็นไหมจุกุปาร์ค โอเคแค่นี้แหละ กลับบ้านละ <laughs> นี่ตรงที่น่าจะเห็นแล้วถ้าเด็กที่ดูไลฟ์ลุงอ่ะ ก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าสร้างสวนสาธารณะกันอย่างใหญ่เลย โอเค กลับบ้านมันพร้อมมันที่เรียบร้อยสำหรับ valentine ก็เป็น valentine ที่ลงวันที่17นะฮะ ปะวะ ให้เดานะ <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ รัวเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนั้นก็ยังดองอยู่ก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวค่อยกลับมัน เดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังแล้วกันลืมโครงสร้างมันแล้วด้วย บ๊ายบายฮะ